สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือเปิดใหม่ Nautical Apocalypse Fantasy RPG นะครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวกาชาจัดทีมนะครับ ผจญภัยไปกับโลกแห่งท้องทะเลนะครับ กับเหล่าผู้รอดชีวิตนะครับ กับการเดินทางเพื่อตามหาอารยธรรม แล้วก็เหล่าผู้คนที่เหลือรอดนะครับผม เริ่มมาเราก็ต้องสร้างตัวละครกันก่อนนะครับ สามารถเลือกตัวละครได้สามอาชีพด้วยกันนะครับ สามารถเลือกเป็นตัวผู้ชายผู้หญิงก็ได้นะครับอ่าเราก็ต้องมีผู้นำในการรวบรวมเหล่าผู้รอดชีวิตนะครับอ่าเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เกี่ยวกับการเดินเรือนะครับ เพื่อรวบรวมเหล่าสมาชิกต่างๆนะครับ แล้วก็กอบกู้อารยธรรมที่สาบสูญอะไรแบบนี้นะครับอ่าตัวนี้คือ Strategic Commander นะครับ ตัวผู้ชายนี่จะเป็นตัวนี้เลยนะ มีนกด้วย แล้วก็นี่คือตัวผู้หญิงนะครับ โอ้โห ตัวผู้หญิงนี่อย่างเท่นะครับ ก็แต่ละตัวเนี่ยรู้สึกว่าจะมีความสามารถที่ต่างกันนะครับ อย่างตัวผู้ชายนี่ Fearless Leader skill ของเขาน่าจะช่วย research พวกชิปเทคโนโลยีอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัวผู้หญิงนี่จะน่าจะเกี่ยวกับเรื่องอาวุธนะครับ เออไม่แน่ใจว่าจะมีผลแค่ไหนนะ ต่อมานะครับก็คืออาชีพ Maritime Trader นะครับ น่าเป็นผู้ค้าขายหรือเปล่า Trade Fire Wine Everywhere <laughs> นะ ตัวนี้น่าจะขี้เมานิดนึงนะ รู้เชี่ยวชาญเรื่องไวน์เนี่ย อ่ะ ส่วนตัวผู้ชายนี่ Away Alone Again <laughs> อะไรวะเนี่ย ตัวนี้แบบเป็น Maritime Trader นะครับ Quiet Thinker แบบตัวนี้แปลกๆ ความสามารถนี่แปลกๆ <laughs> โอเค แล้วถ้าเป็นตัวสุดท้ายล่ะ เป็น Magic Student นะครับ ผู้เรียนรู้เรื่องศาสตร์เวทมนต์นะครับ Study Spirit Nature เออน่าจะรู้เรื่องเกี่ยวกับวิญญาณธรรมชาตินะครับ แล้วก็ตัวผู้หญิงล่ะ ตัวนี้ โอ้โห น่าจะเกี่ยวกับเรื่องเวทศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ โอเค เราเป็นนายกองเรือแล้วกัน <laughs> นายกองเรือธรรมดา อ่ะ ใส่ชื่อตัวละครกันก่อนเลย อ่ะ เร่งเสียงเพลงมาหน่อยหนึ่ง เพิ่งจะรู้ว่าเพลงเพราะมาก ไป อ่ะ ลักษณะการต่อสู้นะครับ ก็เป็นการจัดทีม Idle นะครับ มีตัวละครอยู่หกตัวด้วยกันนะครับ
命之轮。
อ่ะ ตรงนี้สามารถเร่งความเร็วได้ด้วย ได้ถึงระดับคูณสามเลย โอเค ผ่านด่านแล้ว เคลียร์ quest เรียบร้อย ทีนี้ต้องทำอะไรต่อ เพิ่มดาวให้ Undersea Princess นะครับ องค์หญิงใต้ทะเลนี่ เออเรียกว่าน้องสาหร่ายแล้วกัน น้องสาหร่ายนี่ให้กลายเป็นดาวสี่นะครับ โอ้เวลาที่เราได้เศษตัวละครมาก็มาอัพดาวได้ น่าจะเรียบร้อยแล้วนะ เอายังอีกเหรอ อ๋อ ต้องอัพให้เต็มหมดนี่เลย โอ้ นึกว่าทีเดียว อ่ะ ทีนี้ครบแล้วใช่ไหม พอเราอัพพวกค่าพวกนี้ครบ ดาวมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ มันซับซ้อนยิ่งนัก ทีนี้เดี๋ยวนะ <laughs> อัพเลเวลรวมกันให้ได้ ยี่สิบห้าเหรอ โอเค อ่ะ มาอัพตัวนี้บ้าง ว่าแต่ตัวนี้กับตัวเมื่อกี้ตัวไหนจะเก่งกว่ากัน ตัวนี้มาทีหลังน่าจะเก่งกว่านะ <laughs> น้องหมา โครา อ๋อ นี่ไงมันมีระดับบอกระดับ N R ตัวนี้ระดับ R อ่ากดไปเลเวลสิบห้านะครับ เกมแนว Idle นี่เราต้องประหยัดทรัพยากรในช่วงแรกนะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะฝืดนะครับ มาลุยด่านต่อ โอ้เลเวลเรากินขาดแล้วอะ เอ๊ะ หรือว่าเราต้องไปทางนู้นเลย อ๋อ นี่ไงมันหนึ่งขีดหนึ่งขีดสองแล้ว โอเค มา fight ดูศัตรูมันอ่อนเลยแบบตกใจ นี่ skill หมาหมู่ ปล่อยหมาไปกัดหมู่ โอ้ ตรงนี้มีแบบ ถ้าเกิดชนะแน่นอนมันจะ skip ได้อะไรแบบนี้หรือเปล่า <laughs> อ่า ผ่านด่านอีกแล้วนะครับ ต่อไปก็ เอาได้สุ่มกาชาแล้วเหรอ ดีมากครับ โอ้ นี่ไงคือระดับของตัวละครนะครับ N R S R แล้วก็ เอส เอส อาร์ เนาะ โอเค เรามีตั๋วมา เหมือนจะมีสิบใบนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Friendship เหรอ Friendship ได้สี่สิบห้าเนี่ย อ่า ลองสุ่มตัวนี้แหละ First Summon ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย เอ้ย ได้ตัวละคร
睁开双眼，
เอส เอส อาร์ ตัวหนึ่ง เอเวอร์ลิน
我还活着。
และไอ้ตรงแดงๆแดงๆเนี่ย
族人们，
เอสอาร์นั่นเองนะครับ
我们同生共死。
Lioness Queen เฮ้ย ตัวละครน่ารักดี อ่ะ ทีนี้ สุ่มมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็ต้องอัพเลเวลให้ถึงรวมกันให้ได้ ห้าสิบห้า ใช่ไหม ไป อัพเลเวลตัวไหนดีล่ะ นี่แหละ บัตรสปอน ตัวนี้ โอ้ ถ้ากดค้างมันจะปึ๊ดๆไปเลยฮะ แบบไปเฮียเป็นสิบ ตัวนี้ไปสัก ยี่สิบไป ตัวนี้ด้วย โหแค่เลเวลยี่สิบนี้เลือดเป็นหมื่นเนี่ย พลังนี้แบบอย่างเยอะเดี๋ยวขอดูคลาสหน่อยตัวนี้เป็นคลาสดาบโล่แล้วก็ดาบดาบอืม White Knight อัศวินขี่ม้าขาวโอ้ตัวละครภาพแบบตอนที่เป็นตัวจีบีอ่ะน่ารัก เท่ดีอ่ะ ดีไซน์สวยเลยโอ้ตัวนี้ขี่ฉลาม Shark Rider โอ้ยเท่ แล้วน้องสาลายเรานี่แบบเทียบไม่ติดเลย โอ้น้องหลามเป็นแท้งเหรอ อ่ะเดี๋ยวลองจัดทีมแค่นี้ก่อน ไปลุยกันต่อนี่เลเวลเกินแล้วนะเนี่ย เดี๋ยว ตัวมันเยอะนี่ ไปลุยต่อที่หนึ่งขีดหนึ่งขีดสี่นะครับเดี๋ยวต้องลุยด่านต่อ โอ้ มันจัดตัวลงมาให้เราแบบงงไปหมดเลยเนี่ย อะไรวะ <laughs> เต็มไปหมด มาเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอจัดเอง
为了部落，
น้องน้องหลามเอาไปก่อนได้ไหม
守护海神一族。
เออเอาออกหมดเลยอ่ะ อ๋อแล้วมันนี้คือ auto นะ นี่ไงเขาจะจัดมาแบบนี้เลย โอเคน้องหมาโอ้จริงๆเราต้องไป up level อีกสองตัวนะเนี่ย คือน้องหลามกับน้อง ขี่ม้านี่โอเคเดี๋ยว up level ก่อนถ้างั้น ติดหนึ่ง เก่งหรือเปล่าไม่รู้กดไปเลเวลสิบก่อน เพราะว่ามันมีตัวอยู่แค่นี้ ไปพร้อมแล้ว นี่ไงเอาจริงของเอาจริง โอ้ยโดน skill ไม่ดูดเลือดไป โอ้ แทงเปิดโล่ให้ได้ด้วย โอ้ใช้ได้ ลุยต่ออีกหนึ่งด่าน อ่ะก็สำหรับเกมนี้นะครับเขาลงเป็นเซิร์ฟ เอส ซี เอ นะครับแต่ว่าคนที่จะเล่นเนี่ยอาจจะโหลดจาก store ไทยไม่ได้นะครับต้องไปโหลดจาก เอ พี เค เอาเนาะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับ เพราะว่าเขาจะเปิดในเซิร์ฟเวอร์รู้สึกจะ พวกสิงคโปร์อะไรก่อนเนี่ยแหละนะครับ ถือว่าภาพในเกมคล้าย Destiny Girl หรือว่าคล้ายเกมที่เราเล่นเลยนะแนวแนวภาพประมาณนี้ชอบ แล้วก็เป็น idle ด้วยฟาร์มง่ายๆเลยออฟไลน์ก็น่าจะฟาร์มได้พวกแนว idle เนี่ยนะครับ โอเคเอาสามารถดูว่าตัวละครอะไรทำ damage ได้เท่าไหร่แล้วก็ receive damage เท่าไหร่ด้วยนะ โอเค จบ quest ไปอีกหนึ่ง อันนี้ก็ผ่านแล้ว ลุยให้ถึงหนึ่งขีดหนึ่งขีดหก เฮ้ย ตัวนี้ต้องเป็นบอสแน่เลย ตัวมันใหญ่ เออ พูดถึงตัวละครเขาดีไซน์มาดีนะ ดูดีเลยอะ เท่ มีแบบขี่มงขี่ม้าด้วย โห ตัวแทง เอส อาร์ นี่ทั้งฮิลทั้งเปิดโล่ อย่างนี้นี่แบบต้องมานั่งศึกษา skill แต่ละตัวนะว่าความสามารถเป็นยังไงนะครับ มาดูของแจกกันบ้างดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะ login เจ็ดวัน วันแรกมีตั๋วกาชาสิบใบนะครับ อ่ะเคลมมา แล้วก็วันที่สองนี่ ก็ตามนี้เลย เหมือนจะมีตั๋วด้วยนะเนี่ย โอ้มีตั๋วแจกให้นะครับ วันที่สอง ห้าใบ วันที่สามอีกห้าใบ วันที่สี่ ห้าใบ วันที่ห้าอีกห้าใบ วันที่หกแล้วก็เจ็ดอีกอย่างละห้าใบนะครับ รวมแล้วเท่าไหร่เนี่ย สิบ ยี่สิบ สามสิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ไม่ใช่ <laughs> รวมแล้ว สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ใบนะครับ อ่า แล้วก็อันนี้จะเป็น Daily Quota นะครับ อืม login ใช่ไหม อ๋อ นี่คือเติมเงินนะครับ ถ้าเราเติมเงินตามโควต้าเนี่ย เจ็ดวันจะมีโอกาสได้ตัวละครพวกนี้ด้วยนะครับ วันที่สองนี่มีตัวนี้ อ่า บอนโตซอรัสวูแมน <laughs> เดี๋ยวจะขี่ไดโนเสาร์กันเลยเหรอ คอยาวมาเลยนั่นน่ะ แล้วก็ตัวนี้นะแบบ ultra นะครับ Hero of Soulstone Hero Soulstone เออ Underworld Princess เจ้าชายใต้ดิน เออ แล้วก็ตัวนี้มี Soulstone เพชรฟินิกซ์ด้วย แล้วก็เหมือนจะมีอุปกรณ์ด้วยหรือเปล่าตรงนี้ อุปกรณ์สวมใส่ อ๋อ เป็น Soulstone เอ้ย เลือกตัวละครได้ด้วยเหรอ เอส เอ็น อาร์ นะครับ หืม ตัวดีๆนี่เพียบเลย ต่อไปจดหมายล่ะ มีอะไรบ้าง นี่ไง ปึ๊บ โอ้ มีโค้ดบอกตรงนี้ด้วยนะครับ redeem code อยู่สี่อันนะครับ อืม แล้วก็เดี๋ยวค่อยมากดรับของเอา เราต้องเก็บเลเวลก่อนใช่ไหม อ่า แล้วก็ตรงนี้เหมือนจะมีเศษตัวละครนะครับ แล้วก็มีเพชรด้วย มีเพชรอีกนิดหน่อย โอเค พวกนี้กดใช้ได้เลย อ๋อ เป็นเพชร อี เอ็กซ์ พี อ่า เอาละ มีของแล้ว ต้องสุ่มกาชาเพิ่มอีกสักหน่อยหรือเปล่า ตั๋วอีกสิบใบ จัดไป ปึ๊บ อ้าว ได้ตัวด้วยแหละ
为了无尽的荣耀。
塔罗牌之中
นี่คาสมาสเตอร์เบนจามิน
自有
光象征着希望，
Exotic Beauty
创造了温暖。
Crystal แล้วก็ Aquaman Aquaman ก็มาเหรอ
长击破空，于世。
和平
Girl Gunner Nancy นะครับ
任重道远。
แล้วก็ตัวนี้
大海处处是我的归宿。
เอสเอสอาร์ Muscle Muscle อะไรเนี่ย Muscle Mine Muscle Mill Charlotte
死亡，令人着迷的最终乐章。
อ่ะได้ตัว เจ๋งมาอีกหนึ่งตัวแล้ว ต้องอัพเลเวลให้น้องเหมือนเดิม อ๋อ Muscle Maiden เมื่อกี้มันมองไม่เห็นเลยอ่านไม่ครบ <laughs> เอาสักเลเวลยี่สิบก่อน Muscle Maiden อันนี้อัพอะไรได้เนี่ย น่าจะ โอ้มีบอลด้วย โอ้เกมนี้มีระบบความสัมพันธ์ด้วยนะครับ นะ ก็ถ้าเรามีตัวละครคู่ตามนี้เนี่ย ก็จะได้โบนัสนะครับ อืม เอาต้องเอาตัวนี้ลงด้วยเหรอ อันนี้มีอะไรอีก โอ้มีตัวหน้ากากนี้ด้วย แต่เรายังไม่มีนี่หว่า อ๋อ มีแล้วกดรับ power ตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องจัดทีมลงพร้อมกันใช่ไหม โอเค โอ้ ตัวนี้อัพดาวได้ เหมือนของจะครบ น้องหมา เพิ่มพลังแล้ว ตัวนี้ก็อัพดาวได้ อ่า พี่ม้า โอ้ อัพต่อได้ด้วย โอเค เก็บบอลมาก่อน มีอะไรให้เราเก็บอีกบ้าง อ่า ตัวนี้ Star Up ได้ อีกหนึ่งตัว เพราะยังไงมันก็ใช้เศษของตัวเดิมใช่ไหม โอ้ เวลาเรา Star Up นี่พลังมันจะเพิ่มขึ้นด้วยนะเนี่ย อ่า โอเคเลย ครบแล้ว จัดทีมลุยกันต่ออีกสักนานนึง อยากได้ชาลอตลงอ่ะ เราต้องเปลี่ยนตัวยังไง เปลี่ยนตัวละครนี่ต้องมาจัด line up ก่อนลงด่านนะ เออ ปกติจะต้องจัดอยู่ตอนที่อยู่ในด่านนะครับ น้องฉลามเหรอ <laughs> น้องเหาฉลามออกมานี่ก่อนลูก เราอยากจะเปลี่ยนตัวออกนะ เอาน้องเหาฉลามออก แล้วก็เอาเป็นตัวนี้เข้าไปแทน เออ
随浪而行，
ตัวนี้ยืนแทงอะดีแล้ว
为了部落。随浪而行，
เฮ้ยแต่ว่าน้องฉลามมันเก่งกว่าไอ้นี่นี่หว่า นี่น้องสาลายออกไป
守护海神一族。
เออ นี่แหละ พร้อมแล้ว จัดทีมเรียบร้อย ลุยได้ ไฟ โอ้ ฮิวได้ด้วย โอ้โห เป็นทีมสาย buff แล้วครับ เฮ้ย damage ก็มี โอ้โห มีทั้ง shield มีทั้ง heal อีกฝั่งก็ถึกเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะนี่ไงชนะแล้ว เราสามารถกด skip ได้นะ คือถ้าไม่อยากดูแอนิเมชันมันหรือว่าเวลาเล่นไปเยอะๆแล้วเบื่ออะไรแบบนี้นะครับ โอเค เรียบร้อย อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจบเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ หากใครที่ชอบรบกวนช่วยกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องผมไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ